ขอบคุณค่ะ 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 โอเคนะคะ โอเคไหมคะ โอเคเลยสำหรับคนต่อไปเชื่อว่าทุกคนรอเป็นพิเศษแน่นอนเลยค่ะ โอ้โห นี่ขนาดยังไม่พูดชื่อเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาพี่วินกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ล้อเล่นค่ะ ล้อเล่น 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 คนต่อไปคือใครรู้ไหมคะ รู้ได้ไงคะเนี่ยยังไม่ทันบอกเลย <laughs> พี่โตโต้ของเรารอจนเหงือกแห้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือรอจนหนาวไปทั้งตัวแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมไหมคะ หนูขอเสียงกรี๊ดหนึ่งทีดังๆให้พี่โต้เลยค่ะ โอ้โห ขออีกทีได้ไหมคะ เป็นหนูหนูเป็นพี่โต้หนูอยากร้องใจจะขาดแล้วค่ะ ซึ่งเราก็จะไม่เราก็จะไม่ปล่อยให้ทุกคนรอนานนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่โต้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ช่วยหันมามองฉันหน่อย ช่วยรักคนคนนี้หน่อย จะรู้ไหมว่าฉันคอย ได้แต่แอบมองเธอ ไม่มีครั้งไหน ที่ฉัน ต้องลอมละลายไปในความรักมากมายเท่าครั้งนี้ คนคนนี้ อยากให้เธอรับรู้เหลือเกิน หากเธอมองฉัน ได้ยินเสียงฉัน ก็คงรู้ตัวว่าเธอถูกรัก เก็บอาการไม่ไหว หัวใจมันร่ำร้อง ยิ่งมองหัวใจยิ่งสั่น เธอคือคนนั้น คือคนที่ฉันเฝ้ารอ ชีวิตนี้ที่เหลืออยู่ จะ ขอทำทุกๆทาง ให้ฉันได้เดินเคียงข้าง กับเธอตลอดไป ไม่มีครั้งไหน ที่ฉัน ต้องลองละลายไปในความรักมากมายเท่าครั้งนี้ คนคนนี้ อยากให้เธอรับรู้เหลือเกิน ร้องดังๆหน่อยได้ไหมครับผม เก็บอาการไม่ไหว หัวใจมันร่ำร้องยิ่งมองหัวใจ ยิ่งสั่น เธอคือคนนั้น คือคนที่ฉัน ใช้ทั้งชีวิตเพื่อจะพบเธอ ขอให้รักฉันได้ไหม รักได้ไหมครับ รักได้ไหมครับไม่ได้ยินเลย ขอบคุณครับ หากเธอมองฉัน ได้ยินเสียงของฉัน ก็คงรู้ตัวว่าเธอถูกรัก เก็บอาการไม่ไหว หัวใจมันร่ำร้องยิ่งมองหัวใจยิ่งสั่น เธอคือคนนั้น เธอคือคนที่ฉัน เฝ้ารอ ขอบ คุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มีให้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีนะครับก็ ถือว่า งานนี้เป็นงานแรกในปีนี้เลยนะครับก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนเพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีเวลาได้ทำอะไรเลยนะครับไม่ใช่งานเยอะนะนอนอย่างเดียวนะฮะเชื่อว่าน่าจะไม่ใช่โต้คนเดียวนะฮะน่าจะหลายๆท่านเลยเพราะว่าโควิดทำเรานะครับผมงานนี้ก็ยังตอนแรกยังยังกลัวว่าเอ้ยจะได้เจอทุกคนไหมแต่ก็ดีใจนะครับที่ เราได้เจอกันวันนี้นะครับรู้สึกว่าอบอุ่นหัวใจเนาะได้เจอหน้าค่าตากัน เป็นวันที่สองของปีเลยนะครับผมดีใจที่มาเจอกันวันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้มีเพลงเดียวเนาะเรามีกันมาหลายเพลงมากนะครับผมวันนี้โต้น่าจะร้องให้ทุกคนประมาณ สิบสองเพลงนะครับ หลอกหลอกหลอก หลอก หลอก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 ให้ดีใจ หลอกหลอกแต่ว่ารับรองถึงอาจจะร้องไม่ถึงสิบสองเพลงแต่ว่าความสุขที่จะได้กลับไปนะครับ เกินร้อยเพลงแน่นอน อยากฟังต่อหรือยังครับ อยากฟังต่อไหมครับ แต่โต้ไม่อยากร้องละ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น